เที่ยงคืน พากันเดินออกมาเนี่ย มาตั้งหลักตั้งนาน <laughs> แล้วค่อยเดินกลับไปหาเสียงใหม่อะ เสียงใครวะ ใช่เหรอ จริงเสียงแบบโคตรชัดอะ
เรียกได้ว่าวงแตกยกทีมกันเลยทีเดียวค่ะผู้ชมค่ะทางด้านของกู้ภัยนะคะขวัญกระเจิงกันเลยได้ยินเสียงชัดๆกลางตึกสตงค่ะงานนี้โอ้โหเขาบอกว่าเดินหนีมาตั้งหลักแต่ไม่รู้ว่าเดินหรือวิ่งอะนะคะเพราะว่าถึงขนาดที่ทำใจกันอยู่พักใหญ่เลยค่ะไม่รู้ว่าเสียงอะไรเป็นเสียงอะไรอะนะคะคุณผู้ชมคะจากความคืบหน้าเหตุการณ์อาคารถล่มในจตุจักรล่าสุดนะคะก็มีการพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆค่ะในขณะที่ซากอาคารจากการถล่มเนี่ยก็มีการลดระดับลงเหลือไม่ถึงสิบเมตรแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งปฏิบัติการกู้ภัยอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายที่จะเหมือนเข้าถึงพื้นที่ชั้นหนึ่งของอาคารได้ภายในสิ้นเดือนนี้ส่วนการขนซากอาคารออกจากพื้นที่เนี่ย ก็จะมีด้วยกันหลายร้อยเที่ยวนะคะทำให้บริเวณหน้างานเนี่ยก็จะพยายามที่จะเคลียร์พื้นที่ให้เพียงพอในการปฏิบัติงานได้สะดวกมากขึ้นซึ่งขณะนี้ก็ต้องบอกว่ามีเครื่องจักรหนักอยู่บริเวณหน้างานก็มีการปฏิบัติงานกันอยู่ต่อเนื่องสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วนะคะรวมถึงมีการสับเปลี่ยนทางด้านของเจ้าหน้าที่คุมรถเครื่องจักรด้วยนะคะเป็นเครื่องจักรหนักสำหรับในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคหลายคนมองว่าเอ๊ะมันยังติดขัดอะไรอยู่หรือเปล่าหน้างานก็ต้องมีการแบบว่าใช้แบบเดี๋ยวใช้เครื่องจักรหนักบ้างใช้อะไรบ้างต่างๆนานาที่เป็นอุปกรณ์เนี่ยพยายามที่จะเข้าไปตรวจสอบ คนที่ติดค้างอยู่ภายข้างในให้ได้มากที่สุดนะคะไอ้เรื่องของปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็ความร้อนประกอบกับบางวันเนี่ยมีฝนตกลงมาแต่ก็พบว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคมากมายขนาดนั้นค่ะเนื่องจากว่ารถเครื่องจักรหนักเนี่ยผู้ทำงานสามารถควบคุมได้แล้วก็อยู่ในห้องปรับอากาศในเวลาปฏิบัติงานในเวลาปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะประกอบกับการเหมือนฉีดน้ำเพื่อที่ต้องการอยากจะควบคุมฝุ่นจึงทำให้อุณหภูมิโดยรอบซากอาคารเนี่ยลดลงด้วยค่ะซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เร่งค้นหาผู้ที่ติดอยู่ภายในซากอาคารอย่างสุดความสามารถตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าวันที่ผ่านมานะคะคือต้องยอมรับเลยว่าทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นโซนโรงครัวก็ดีโซนจิตอาสาที่คอยอำนวยความสะดวกก็ดีหรือว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติงานก็ดีทุ่มเทแรงกายแรงใจกันจริงๆค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรื่องราวเนี้ย ในระหว่างที่มีการทำงานเขาจะมีการเปลี่ยนกะกันทั้งวันทั้งคืนนะคะเรื่องราวนี้ส่วนใหญ่จะเกิดในช่วงกลางคืน มีการปรากฏคลิปอีกแล้วค่ะผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวของความเชื่ออะไรต่างๆนานานะที่เขาประสบพบเจอกันมาก็จะมีเรื่องราวพวกนี้ออกมาให้เราได้ยินได้เห็นอยู่บ่อยครั้งโดยทางด้านของกัปตันปิงค่ะเป็นกู้ภัยที่เข้าไปปฏิบัติงานในบริเวณดังกล่าวนะคะได้มีการออกมาเล่าเรื่องราวที่ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไปเจอพบเจออะไรมารุนแรงหรือว่าน่ากลัวขนาดไหนคือเขาบอกว่าทางขึ้นน่ะขับรถขึ้นนะซึ่งเขาก็คุยกันบทสนทนาระหว่างกู้ภัยด้วยกันเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเขาก็แซวว่าอะไรอ่ะมันเจออะไรอ่ะลืมปิดวิทยุหรือเปล่าเสียงอะไรลืมปิดไหมกัปตันปิงบอกว่าไม่ใช่อ่ะไม่อ่ะเนี่ยยืนกันอยู่ห้าหกคนเนี่ยไอ้ห้องที่ว่าโดนทุบกระจกอ่ะยืนแล้วผมชะเง้อเข้าไปในห้องทุบกระจกใช่ไหมพอชะเง้อเข้าไปแล้วเห็นถังดับเพลิงมันนอนอยู่ก็เลยคุยกันว่าอ๋อ วิเคราะห์กันนะนะคะก็มีการวิเคราะห์กันในทีมหลายคนอยู่ก็บอกอ๋อ ไอ้ไอ้คนจีนที่มันมาเอาเอกสารอะหลายคนอาจจะเห็น โมเมนต์ที่มันมีคนจีนอะเอาเอกสารออกมาจากตึกใช่ไหมคะไอ้ที่มันเอาเอกสารเนี่ยมันเอาถังดับเพลิงทุบลูกบิดก่อนแน่เลยมันมีรอยลูกบิดเนี่ยเหมือนลูกบิดถูกทุบเสร็จแล้วมันเปิดห้องไม่ได้มันก็เลยทุบหน้าต่างแล้วก็ล้วงหน้าต่างเพื่อไปเปิดลูกบิดเอาเอกสารก็เลยคุยกันเรื่องนี้ว่าเออมันน่าจะทำแบบนี้ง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 ี้นะก็เป็นขั้นเป็นเป็นขั้นเป็นตอนกันทางด้านของทีมกู้ภัยเขาก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานา จู่ๆค่ะกัปตันปิงบอกว่ามีเสียงผู้หญิงชัดเจนเลยดังขึ้นมาบอกว่าใช่ค่ะตอนเที่ยงคืน ก็เลยพากันมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักแล้วก็เดินกันออกมานะคะตั้งหลักตั้งนานค่อยเดินกลับไปหาเสียงใหม่ว่าเอ๊ะตกลงไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ยคือใครวะเสียงโคตรชัดเลยคือคุยคุยกันอยู่อยู่ๆพูดแทรกขึ้นมาแบบชัดๆเลยอะยืนอยู่เจ็ดคนได้ยินห้าคนแล้วตอนนั้นเงียบกริบไม่มีใครจับโทรศัพท์สักคน คือเขาก็เล่าไปแล้วเขาก็แบบเหมือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่รู้ว่ามันไม่ใช่คนในทีมตัวเองแน่แล้วเสียงใครล่ะทีนี้แล้วไม่ใช่เหตุการณ์นี้เหตุการณ์แรกค่ะมีอีกหลายๆเหตุการณ์ที่ได้ยินเสียงลักษณะแบบนี้เหมือนกันและหลายๆทีมด้วยนะคะไม่ใช่ทีมนี้ทีมเดียวท่ามกลางคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเออก็ต้องขอบคุณน้องเขานะคะที่มาช่วยยืนยันให้น้องเขามาเป็นพยานให้ค่ะพี่เกิดจากพลังงานเขาแล้วก็พลังพลังงานของเราเนี่ยมันมาตรงกันก็เลยสัมผัสได้หรือเปล่าบางคนก็บอกว่าน้องเขายืนฟังอยู่หลังพวกพี่ๆค่ะบางก็บอกนะคะว่าเชื่อค่ะเราเชื่อในเรื่องของวิญญาณว่ามันมีจริงเวลาที่ได้ยินก็เที่ยงคืนชัวร์ค่ะพี่ๆน้องเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยมาช่วยยืนยันค่ะหลายๆคนก็แซวติดตลกไปนะคะบางคนก็บอกว่าเชื่อค่ะน่าสงสารนะคะพวกเขาก็ยังคงอยู่ที่นั่นต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมีอีกหลายๆเหตุการณ์ที่เขาได้ประสบพบเจอกันมานะคะแต่จุดประสงค์แล้วเนี่ยก็คือเขาก็อยากจะช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดนะคะบางที ตามความเชื่อเนาะเขาอาจจะโดยที่แบบเหมือนกำลังทำงานอยู่แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเขาก็ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะดูพวกดวงวิญญาณอะไรต่างๆนานาที่เขาไม่ได้ไปไหนเขาก็อาจจะอยู่บริเวณนั้นน่ะนะคะก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้คือหลายๆทีมก็มีการออกมาเล่าแตกต่างกันออกไปบางคนเห็นเป็นเงาบางคนได้ยินเป็นเสียงบางคนเจอเรื่องอะไรที่มันแปลกๆนะคะแม้กระทั่งคนขับรถแบ็คโฮเองเนี่ยก็ยังแบบว่าประสบพบเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันเหมือนกันทั้งนั้นที่เอ่ออาจจะทำงานกันคนละจุดหรือว่าอาจจะทำงานกันกระจัดกระจายแต่เจอเหตุการณ์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการแตกต่างกันออกไปเลยค่ะเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ทางขึ้นขับรถขึ้นอ่ะ
พี่ลืมปิดวิทยุหรือเปล่า
ไม่เนี่ยยืนดูอยู่ห้าหกคนเลยยืนด้วยห้องที่ว่าโดนทุบกระจกอ่ะ ยืนแล้วผมจะเงื้อเข้าไปในห้องทุบกระจกใช่ไหมจะเงื้อไปปุ๊บเห็นทางดับเพลิงมานอนอยู่ก็เลยคุยกันว่า อ๋อแสดงว่าไอ้คนจีนที่มาเอาเอกสารอ่ะ มันเอาถังดับเพลิงทุบลูกบิดก่อน มันมีรอยทุบลูกบิด ทุบเสร็จแล้วมันเปิดห้องไม่ได้มันก็เลยทุบด้วยหน้าต่างแล้วก็ล้วงหน้าต่างไปเปิดลูกบิด เพื่อเข้าไปเอาเอกสาร ก็เชิงปุ๊บก็เลยคุยกันเรื่องเนี้ยเออมันน่าจะทำอย่างงี้ เสียงผู้หญิงขึ้นมาบอกใช่ค่ะ เที่ยงคืน พากันเดินออกมาเนี่ย มาตั้งหลักตั้งนาน <laughs> ค่อยเดินกลับไปหาเสียงใหม่อะเสียงใครวะ
ใช่เหรอ
จริงเสียงแบบโคตรชัดอะ
ใช่ค่ะ
คือคุยคุยอยู่แล้วพูดแทรกขึ้นมาแบบชัดๆเลยอะ
ได้ยินทุกคนไหม
ยืนอยู่เจ็ดคนได้ยินห้าคน
อ๋อ
แล้วไม่มีใครจับโทรศัพท์สักคนน่ะ
ใช่เหรอถ้าคนต้องไปหาหมอนะ
อืม
ไปตรวจนะมีปัญหาเนี่ยจากการได้ยินเนี่ย
ไอประตูที่เปิดนั่นนี่ ไม่รู้แสงส่องว่า แสงส่องเนี่ยโต๊ะขนาดที่ที่ว่าเขานั่งอ่ะ จะเอ๋ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย ผ้าหลอนอีก เธอไปเปิดเซนเซอร์ใช่ไหม นั่นแหละเปิดแบบสัมผัสไว้หรือเปล่า ใจก็วาย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยที่เขามานั่งเนี่ยสามคนอ่ะ เขา เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละ
ฮะ
นั่นแหละ
นั่งร้าน ใช่มีนั่งร้าน
อืมนั่น
ไม่กลัวละ หายกลัวละ หลังมาพอเรารู้ว่าเห็นปุ๊บเวลาเราเดินไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะมองเองอ่ะมองขึ้นไปอ่ะไม่รู้มองไปเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ
ตรงนี้คือประวัติน้องส้มเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทหารที่เข้าเวรอ่ะ ไม่รู้เรื่องก็เข้าเวรเลยใช่ไหมตอนนั้นมันมืด
เอาตอนตอนหลังข้างหลังเขายังไม่ได้มีอะไร
ใช่มันยังมืดก็มีแค่ตรงนี้
เออ วันแรกๆอ่ะ
อืมมีแค่เนี้ยตรงฐานนะ
อืมประตูนี้ปิดด้วยครับไม่ได้เปิด
ใช่ เขาเดินออกมายืนตรงราวเนี่ย
อ่า
เราก็เรียกทหารที่เข้าเวรสองคน กวักมือ ทหารทหารก็ไม่รู้เรื่องเนี้ยล่ะ มันก็ถามมาอยากได้อะไร ไปก็บอกว่าหิว
อ่า
น้องมันก็เลยเดินมาบอกเนี่ยบอกว่าพี่ข้างบนเขา เขาว่าหิวข้าว
อ่า
เงยหน้าขึ้นไปไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เขาเดินกลับเข้าไปทำงานต่อป่ะ
เราก็กลัวทหารเขากลัวไงเราก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดการให้ คือทหารว่าทหารอ่ะเขาก็คิดว่าเป็นกู้ภัยเพราะว่าช่วงนั้นมันค้นหาหนักมากไง
อ่าอ่า
เขาคิดว่าพวกเราทำงานกันเหนื่อยแล้วลงมาหิว
สรุปว่า
ก็ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่กู้ภัย
ไม่ใช่
ใช่
เสื้อส้มหมวกส้มอ่ะ
ตัวส้มหมูต้ม
อืม
ปั่นให้เป็นคนได้ได้แหละเชื่อดิอะไรมันจะมาสู้วิทยาศาสตร์วะ ไอ้โจ
เออนี่แหละมึงเจอไสยศาสตร์เลย ไปเข้าไปดู
ไม่ไป
อ่า ผมถามมาแล้วผมผมสืบประวัติมาแล้วตอนนี้ เคยเคนล้มทับคนงานตัดเสีย
ปีที่สามสิบหนึ่งหรือเปล่า
อืมนั่นแหละ
สามสิบหนึ่งมีนาปีที่แล้วเพราะว่า พี่ พี่จรันอ่ะจะลงจะลงรูปอยู่
นั่นแหละก็โชคร้ายคือเขาโดนเคนทับ โชคดีเขาได้เป็นรุ่นพี่ทั้งหมดเลย
อ๋อ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews ค่ะ